บ่เปลี่ยนเรื่องดอกเปลี่ยนบ่ได้ FC สิให้
ตัวนี้ล่ะมันถึกแล้วปูตัวนี้ล่ะ
แต่ว่าเลขหลักสิบ มัน4 6 2 8 9 3 9 4มันบ่ได้มันเป็นเลขนั่นมันเป็นเลขที่มันต้องเป็นเลขคู่
นี่สามตัวบนยังเหมือนเดิมเนาะปูเนาะ ตัวล่างก็คือเก่าเด้อพี่น้องเด้องวดนี้ปูมั่นใจตั้งแต่ต้นคลิปจน ท้ายคลิปยังเป็นตัวเก่าพี่น้องค่ะ2 7 8 2 8 2 6 2 9เนาะปู เอ้า ต่อคลิปนี้มันเลข2มันอยู่ทางนี้เด้อปู
เออ
<laughs> คิดพอแล้วพี่น้อง
เนี่ย
ต่อคลิปนี้เลข2อยู่ทางหน่วยเด้อพี่น้องเด้อ
ลงไปแล้วก็เล่นยากยากเด้
แม่น
ลงในคลิปนะ
ชุดแรกเอาชุดแรกของเพิ่นก่อน
เล่นบ่ได้อีกละปูเลขปูให้มาอ่านเบิดแล้วว่าซั่นเออนั่นล่ะ
คือซับกันบัดนี้เลข2กับเลขกัน
แต่ว่าพรพารวย สุพารวยยึดตำแหน่งนั้นเด้ปูยึดตัวนั้นเด้ เพราะว่าหยิบลอตเตอรี่ไว้แล้วยึดตัวนั้น
แต่ว่าคันมันมามันได้เป็น26
นานเอาละพี่น้อง
มันบ่เป็น 62กันมาหลักสิบก็คือ26 29
เออ
27 28บ่เด่นมันสิไม่ต้องเด่นนั่นนี่86แต่ก็เป็นตัวกันไว้ซื่อๆ
บ่แม่นดอกค่ะปูมันสิมาพี่ละ
นานชุดแรกเด้อปูเด้อชุดแรกเด้อ
ชุดแรกนะคะปู เปลี่ยนชุดแรกแล้วมันสิมาเนี่ย
เออนั่นละนั่นละ ชุดแรกๆนั่นละ
ค่ะ
72 82 92นั่นละเคยชุดแรกนั่นละมา
นี่ แม่น นี่
มันสิไปอยู่ชุดแรกเนี่ยตามที่จริงนี่เลขตัวนี้มันบ่เด่น มันสิเด่นตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
นี่ละ ตัวทั้งๆนั่นล่ะปูตัวทั้งๆนั่นล่ะตัวทั้ง
ชุดแรกอะ ระวังแต่ตัวนี้ระวังแต่ตัวนี้92นี่ละเลข
ระวัง 92แล้วค่ะ
บัดนี้ 92บัดนี้6กับ9ตัวเดียวกันเกิดว่ามันปีนหัวได้บัดนี้
นะ
สิบ่ไงหลังหัว ตัวเดียว6กับ9ตัวเดียวกัน ปีนปั๊บหลดไว้ซื้อ26ออก29
เออติบัดยามมันออกมันมาตัวเดียวกันเด้เนาะปูเนาะหัวเป็นหัว
เออเกิดออกบนออกล่างได้บ่นี่
เอออ้าว
สองคู่นี่ถ้าไปบนไปล่าง
บ่เป็นหยังปูให้มันมาโลด
เลขนั้นมันมีสอง เลข9นั่นละที่มากำลังวันนั่นละ19มันจะไปตัวหนึง บัดนี้19 91กัน มันเป็นยากมันเป็น10เป็น29 92 26 62แต่ว่าเลข86นี่มันก็เป็นตะเลียน
ค่ะ
มันเลขติดอยู่นี่เลข86นะ
เปอร์เซ็นต์มาจักเปอร์เซ็นต์นี่ปู
ฮะ
86%มาจักเปอร์เซ็นต์
มันนั่น คือเอา12ไปคูณ ไปติดนะเลข 12ไปคูณมันจะไปติดตัวใดล่ะบัดนี้มันจะไปติด
อ๋อ
มันมีตัวติดอยู่ เอา12ไปคูณเลขมันติด นี่มันจะไปอยู่เนี่ย
อืม
ทิมบ่ได้
อืมทิมบ่ได้นะปูเนาะ
มาหนึ่งตัวนั่นนี่ค่ะ
มาหัน ก็มาหาเด้
อืม
594มันมาหาเด้เห็นบ่
มีสองมีแปดมีสาม
บัดนี้283
หลักสิบบนบ่ค่ะ
อืม
มันไปบนไปล่างได้
โอ
ไปบนไปล่างได้
เลขอัน้นี้เลขติดประจำวัน
โอ้ค่ะ
แต่ว่าสิอยู่หลักสิบมันบ่ปูสิอยู่หลักสิบบ่
ฮะ มันไปน้ำกันได้แต่ว่าขันหกมานี่
อืม
หกมานี่ออกใส่นี่ นั่นนะขันเก้ามาก็ออกใส่ซุปนี่
ค่ะ
อืม
10 2 8 เป็น 9 16 9 กับ 6สิมาติดอยู่นี่
อืม
แต่ว่าเป็นหลักสิบบ่ค่ะนี่
จำกัดลักบ่ได้
โอ
โอ้ไม่ได้จำกัดหลัก
้
ไปสิบไปหน่วยมาเบิ่งเลขหลักสิบมันดิบัดนี้ เลขหลักสิบบนมันก็มีเท่านี้นี่ หลักสิบบนมันมีอยู่4ตัว นี่ดิ
อืม
หลักสิบบน
หลักสิบบน
8 4 2 6มา10บน
หลักสิบบน8426
สิบบน
ว่ามันก็มาบน5เด้หลักสิบ คัน93บัดนี้93นี่บ่น่าจะมา
อืม
เมื่อว่าประหัสมันมา93
อืม
เลข
มาบางยานี่เพิ่นมักตัวใดมาบางยานี่
อาจารย์ ฮะ
มาบางยานี่มักตัวใดพระหัตถ์น่ะ
มาประหัสมัน มันมา93มันขีดเส้นมันมา93 94 95มานี่
อืม
หลักสิบเขาบ่มีละบัดนี้
อืม
นี่ หลักสิบบนเด้นี่ที่มัน93 94 95จังได๋คือบ่มีนี่
<laughs> โอ้ย
ว่ามันก็เข้า5หลักสิบ มันเป็นเลขคีกมันนี้เป็นเลขคู่
อืม
เราว่าคัดข้อกันอยู่น่ะก็พอหัด93 94 95งวดก้อนนั่น58มันเข้ากันกับเลขหลักสิบของเซียนสว่างโคราชนั่นน่ะ
อืม ค่ะ
มันเข้าหลักสิบมันมี5มี9มี7มี1เข้าหลักสิบบนเด้ออยู่นี่
ค่ะ
มันก็มาหาส่วนกันกับเขา
อืม
บัดนี้ไปคนละทางเลยบัดนี้
อืม
เซียนสว่างโคราชพุ่น
บ่ตรงกันบ่กันบ่ตรงกันแมันบ่ปู่ บ่ตรงกันแล้วแมันบ่
ฮะ
บ่ตรงกันกับเซียนสว่างกับเซียน บ่ตรงกันแมันบ่นี่
อันนี้บ่
แม่น ตรงบ่
เลขนั่น ก็เลยว่าบอกพระหัตถ์ว่าพระหัตถ์เลขมันบ่ได้ขีดเด้อ
อืม
เลขหลักสิบมันคู่ มันก็ดันเพราะมันล่ะเอามักไผว่ามันปูก็บ่ดันปูก็บ่คัดดอกมักใดก็เด้อเรียนเอา
ค่ะ
แต่ว่า มันว่า93 94 95 มันก็มัก
อืม
มันก็ไปซื้อไว้หลายแล้ว ก็แล้วแต่ ปู่ก็ให้แนวทางไปว่า8หลัก10บน4หลัก10บน2หลัก10บน6หลัก10บน มันบ่ได้มีเก้าจักเม็ดอยู่นี่
ค่ะ
นั่นล่ะแล้วมันขัดกัน
อืม
งวดก่อนมันบ่ขัดกันงวดก่อนมันเข้า5หลัก10
อืม
บัดนี้มันขัดกันนี่
อืม แต่ที่แน่ๆผู้ใดอยากรวยต้องตัวนี้
เลขมันบ่ได้มาหลัก10 ขีกมันมาคู่
เนาะปูเนาะ นี่ชุดนี่สามตัวบนเน้นๆนี่526
ว่าเลขย่ามันไปตัวนี้เลข26เนี่ยไปน้องกัน
อืม
10 28ก็ไป96เลขกันมันมี2กับ6บน คันมันบ่ออก26มันก็ได้ออก86เลขนะ
อืม
มันเขาหลัก10แล้วเด้นี่8 6 2 6
อืม อืม
2 9 2ก็มีได้หลัก10
ค่ะ
แล้วว่าเก้ามันเด่นตาราง
อืม
เก้านะมาตารางแน่นอน
แต่สิ9 9 2
2 9 9 2ตาราง
อืม ติดสี่นี่ปูมันสิเป็นตัวนี้ได้บ่นี่ จึงสิได้บ่
บ่ได้4 2 2 4บ่ได้
บ่ได้ บ่ได้อันบ่ปู
มันจะไปติด สมมติว่า ก็คือกากบาทเลยเด้
อืม
ลี่นี่กากบาท
อืม นะปูเนาะ
งวดก้อนนั่น นี่ดิ
อืม
58ที่บ่ออก
อืม
ออก58เห็นบ่หั่น มันตรงกัน
ค่ะ
วันนี้ตรงกัน
มาดีก็อยู่นี่61บ่ได้ได้62
162
<coughs> มาเดียว8
85 บ่ได้
85ก็บ่ได้ 84มันก็เป็นได้คือกันแต่ว่า73ก็บ่ได้ได้ 72คันเก้ามากก็95
อืม
94ก็บ่ได้ได้95 93เลย
อืม
แต่ว่าเลขมันประเด็น6 2 6 8ไปจังซี่
อืม
คืองวดก่อนเนี่ยออก58เห็นบ่8กวง4บ่ได้ออก58มานี่ล่างมันก็ออก28เห็นบ่ ล่างออก82 28มันไปลักษณะนี้เลขกากบาท8ทิศกัน
อืม อืมอืม
คำมันโกงกันแล้วมันบ่ออก
อืม
งวดก่อนคำมันได้ประกาศกบาคำมันได้เบิ่งดิเกต2เนี่ยมันบ่ออกเห็นบ่ตัดเหลือคู่เดียวซ้ำ72มันกากบาทมันพานั่น
ค่ะ อืม
62 72 82คันได้กากบาคู่เดียว82 6 มันก็ดับ
ค่ะ ค่ะ
บัดนี้7มันก็บ่มี28เป็นได้บ่28 28เป็นได้
อืม
แต่ว่ามันบ่ได้เด่นมันเด่นตัวนี้กับตัวนี้
อืม เด่น26กับ29เนาะปู่เนาะ
68เนี่ยมันก็เด่นคือกัน
อืม
หรือว่ามันจะเป็น8668บน
อืม
หรือว่ามันจะเป็น2662งวดก้อนเนี่ยกัน7 5 3 9 1มาหลักสิบบน มันมาหาหลักสิบบนล่างมันออก82มันบ่มี 8 8มันไปตาราง
อืม
บัดนี้เลขมันมาเก้าตารางบัดนี้
อืม
เลขมาเก้า ตัวเดียวเก้า ว่าวิ่งก็วิ่งเก้าล่างก็วิ่งเก้าบนวิ่ง2กับ6
บนวิ่ง2กับ6 ล่างวิ่ง 9
มันที่มีเท่านี้เลขกากบาลนี่
อืม
เลขกากบาลนี่มันออกก็ออกตะเหลียงมันบ่ออก ไปจังซี่ไปจังซี่จังซี่มันบ่ออกมาจังซี่มันก็บ่ออกมันสิ
ค่ะ
5225อาจารย์เวียนก็ไปแล้ว
อืม
นั่นบ่มี2 หามันบ่ เนี่ยอาจารย์เวียนบันทึกไว้อยู่ตัว ก็เด่นคือกันแต่ว่า มันมีสิทธิ์เป็นได้คือกัน86นี่
อืม
เกิดว่าออก286มันก็สิถูกโต๊ด
ค่ะ
คันลักร้อยบ่เข้าก็ถึงคันลักร้อยทั่วก็ออก286หรือว่า826มันก็สิถูกโต๊ดคือกันนี่
ค่ะ
ตามที่จริง2มันจะมาอยู่แต่ในหลัก10 10 2 8ไป9
ตัว
16 9กับ6มาหลักหน่วย
ค่ะ ตัวนั้นล่ะสิคักแล้วเนาะปู่เนาะ
เนี่ย9กับ6มาหลักหน่วยจังได๋เบิ่งเด้อ
ค่ะ
มันจะไปกำลังวันละ19ละมันพฤหัสมี19
ค่ะ ค่ะ
เลข มันบ่ออก
ค่ะพี่น้องป้องไปค่ะนี่ก็แนวทางดีๆเด็ดๆจากปู่578เฮาเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ FC ท่านใดมากพ่อแม่พี่น้องป้องไปท่านใดมากก็ลองหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ ปู่ก็ยังย้ำคือเก่าเนาะค่ะเลขที่หนักแน่นก็คือสิเป็น26 29คือเก่าเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะบ่มีแนวเปลี่ยนแปลงแต่อย่างใดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเด้อค่ะท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกๆท่านเนาะค่ะ ค่ะไต่ตองเบิ่งก่อนเนาะค่ะพิจารณาเบิ่งก่อนเนาะค่ะวิเคราะห์ให้ดีก่อนลงทุนเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะจังใดก็ พิจารณาก่อนเนาะพี่น้องเนาะค่ะคลิปนี้แอดก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องปองปายทุกท่านเนาะค่ะ เฮงเฮงรวยรวยสุขภาพแข็งแรงทุกท่านเด้อที่เขามาเบิ่งมาชมเนาะค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่กดไลค์กดแชร์เนาะค่ะ ให้กำลังใจทางช่องก็ขอให้โชคดีมีชัยตลอดปีตลอดไปสุขภาพแข็งแรงร่ำๆรวยๆเด้อค่ะพี่น้องเด้อสวัสดีค่ะ